สิบสอง พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารัง สวาหานังจตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจนี สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิฏฐิภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุรา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิฏฐิภาคัสมิงสุริโยป วะปะพังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมินิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปารีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานราเตติรกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขินี เมตตสุตกัง ทชคังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตัญจะอาณา อาตานาติยสุตกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปาการะสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตา สัตตปาการะลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชัตตุปัทวา อาเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหารันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมุมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโต จารามิชินะปัญชเรติ สิบสาม บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมะพินิมมิตสาวุทันตัง คีเมขรังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมะพิยุชะ ชิตสัพพรันติง โฆรัมปนาละวะกะมักขะมัทธัตถะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคะลานิ นาราคิริง คชวรัง อติมัตตภูตัง ทาวัคคิจักกะมัสสนีวะสุทารุณันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิ อุกขิตตะคะขะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธีภิสังขะตัมมโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิ กัตวานะกัฏฐมุทรังอิวะคัพภิ